สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนใช้แอปพลิเคชัน RAVE กันนะคะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาอธิบายก่อนว่าแอปพลิเคชัน RAVE คืออะไรนะคะแอปพลิเคชัน RAVE ก็คือแอปพลิเคชันที่เอาไว้ดูหนัง ฟังเพลง ดู YouTube กับเพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นๆได้นะคะ หน้าตาของแอปพลิเคชันเนี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน RAVE ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน RAVE ค่ะ ก็จะเจอหน้าที่จะให้เราลงทะเบียนหรือว่าเข้าสู่ระบบนะคะ โดยเราสามารถเชื่อมต่อได้หลายช่องทางมากๆค่ะ มี Gmail Facebook Twitter นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ iOS นะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อ Apple ID ได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะคะ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ แต่ก็จะมีผู้คนที่ใช้แอปพลิเคชันนี้คนอื่นๆนะคะ ดูอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากดูกับเพื่อนนะคะ เราจะต้องสร้างห้องขึ้นมานะคะ เป็นห้องส่วนตัว private นะคะ โดยที่กดปุ่มบวกนะคะ เมื่อเรากดปุ่มบวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้านี้ ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะดูอะไร เช่นดู YouTube Netflix Disney Plus หรือว่าอื่นๆนะคะ แต่ต้องเตือนก่อนนะคะว่าถ้าหากเราจะดู Netflix เนี่ย หรือว่า Disney Plus กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนที่จะมาดูกับเราเนี่ยจะต้องมี Account ของ Netflix หรือว่า Disney Plus ที่จ่ายเงินแล้ว ถึงจะดูด้วยกันได้นะคะ พอเราเลือกแล้วนะคะว่าเราจะดูอะไรนะ มันก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดเลือกคำว่า private นะคะ หรือว่ารูปแม่กุญแจค่ะ ถ้าเราต้องการจะเชิญเพื่อนนะคะ ให้เรากดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนที่จะเข้ามาดูด้วยกันค่ะ เราก็จะได้ดูกับเพื่อนแล้วค่ะ
เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นวิธีการสร้างห้องค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเข้าห้องจากลิงก์ที่เพื่อนส่งมาให้กันนะคะ
เราก็กดลิงก์ที่เพื่อนส่งมาให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเข้าไปที่หน้าแอป RAVE ตามภาพเลยค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะดูกับเพื่อนได้แล้วค่ะ ถ้าหากต้องการจะเพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชันนะคะ เราก็กดเข้าไปที่รูปคน 2 คนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเจอกับ Account ของเราแล้วก็ Account ของเพื่อนนะคะ ให้เรานะคะกดบวก จากนั้นเราก็จะเป็นเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน RAVE แล้วล่ะค่ะทุกคน
ไม่ยากเลยนะคะสำหรับแอปนี้ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโควิด -19 กำลังระบาดมากๆในประเทศไทยนะคะ เราออกไปเจอเพื่อนๆไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ลองใช้แอปนี้กับเพื่อนๆดูนะคะ เพื่อที่จะได้คลายเหงากันบ้างนิดนึงนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากโควิด -19 แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย